เพลาท้าย Daihatsu เอส สองร้อย แบบสี่รูหนึ่งร้อยนะคะ เส้นนี้จะส่งลูกค้านครศรีธรรมราชนะคะ เพลาเส้นนี้เป็นเพลาแบบคอยสปริงนะคะ ลักษณะของคอยสปริงจะเป็นแบบนี้ค่ะ เราจะมีตัวรองเต้าแหนบแถมไปให้นะคะ เพื่อให้สะดวกในการยึดกับโครงคัสซีค่ะ แป้นฝั่งเพลานะคะ เรามัดยึดติดไปให้เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเพลาเส้นนี้นะคะ เก่าญี่ปุ่นมาตามสภาพมีสายเบรกมือแบบนี้นะคะ ทางร้านก็มัดยึดติดไปให้แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราหมุนให้ดูการทำงานของลูกเฟืองนะคะ ลูกเฟืองสามารถทำงานได้ปกตินะคะ ก่อนจะส่งทางร้านจะถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายออกจนหมดก่อนนะคะ ก่อนใช้งานลูกค้าอย่าลืมเติมน้ำมันเฟืองท้ายประมาณหนึ่งลิตรก่อนใช้งานนะคะ ให้ดูสภาพของเพลานะคะ เพลาสภาพสวยไม่มีรอยผุนะคะ ด้านในของดุมเบรกทั้งสองข้างค่ะ มีผ้าเบรกและแม่ปั๊มเบรกตามสภาพเก่าญี่ปุ่นติดไปให้นะคะ จำนวนของลูกเฟืองท้ายทางร้านจะไม่ได้ถอดนับให้นะคะ สำหรับเพลารุ่นนี้ความกว้างจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเซนติเมตรนะคะ จัดชุดอะไหล่สำหรับประกอบรถมอเตอร์ไซค์สามล้อเพื่อการเกษตรนะคะ นอกจากตัวเพลาท้ายไดฮัทสุที่เราจัดไปให้แล้วนะคะ ส่วนควบอื่นๆค่ะ ทางร้านมีให้ครบทุกชิ้นนะคะ สั่งที่เราร้านเดียวนะคะ ได้ครบทุกชิ้นไปเลยค่ะ เราเริ่มจากอันแรกก่อนนะคะ นอกจากตัวเพลาแล้วค่ะ ชุดนี้นะคะ จัดให้เป็นกระทะเหล็กเก่าญี่ปุ่นขอบสิบสองนะคะ เป็นแบบสี่รูหนึ่งร้อยค่ะ ซึ่งสามารถใช้กับเพลาท้ายไดฮัทสุ เอส สองร้อย ที่เราจัดไปให้ได้เลยนะคะ แล้วก็ยางตัวนี้ค่ะเป็นยางเบอร์ หกจุดศูนย์ศูนย์ ขอบสิบสอง นะคะ เป็นยางลายดอกก้างปลานะคะ ยางใหม่มือหนึ่งค่ะ ถ้าลูกค้าไม่ชอบยางหน้ากว้างแบบนี้นะคะ ที่ร้านก็จะมีเป็นยางเบอร์ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ ขอบสิบสอง ค่ะ น่าจะแคบกว่าตัวนี้ประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นแหนบค่ะ ชิ้นนี้นะคะ เป็นแหนบเก่าญี่ปุ่นแบบสามชั้นนะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ค่ะ ตัวแหนบเก่าญี่ปุ่นค่ะ มีให้เลือกทั้งแบบสามชั้นและสี่ชั้นนะคะ หน้ากว้างของแหนบค่ะ จะกว้างอยู่ที่ประมาณสองนิ้วค่ะ ความยาวเมื่อวัดจากกึ่งกลางหูแหนบด้านหน้านะคะ ไปจนถึงกึ่งกลางหูแหนบด้านหลังค่ะ จะยาวอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตรค่ะ ซึ่งเป็นไซส์มาตรฐานนะคะ ที่เราสามารถนำไปบรรทุกรับน้ำหนักได้ดีค่ะต่อไปค่ะ ตัวนี้เป็นส่วนควบของแหนบนะคะ เราจัดไปให้ครบค่ะ ตั้งแต่ลูกยางหูแหนบค่ะ สาแหลกนะคะ ตัวตรงเตงค่ะ ตัวรองเต้าแหนบนะคะ เพื่อไปเชื่อมยึดติดกับตัวเพลาท้ายค่ะ สำหรับติดตั้งโครงคัสซีนะคะ ตัวตุ๊กตาด้านหน้าค่ะ แป้นรัด แหนบนะคะ แล้วก็ตุ๊กตาด้านหลังค่ะ โช้คนะคะ จัดให้เป็นโช้คใหม่มือหนึ่งนะคะ ของ เค วาย บี นะคะ รับน้ำหนักได้ดียืดหยุ่นสูงนะคะ ต่อไปชุดนี้นะคะ จะเป็นชุดสำหรับเดินเบรกระบบน้ำมันค่ะ เราจัดไปให้ตั้งแต่ตัวแม่ปั๊มนะคะ แป๊บเบรกทองแดงนะคะ สายอ่อนเบรกนะคะ แล้วก็ชุดขาเหยียบนะคะ ลูกค้าสามารถไปทำเป็นขาเหยียบเบรกเหมือนรถยนต์ได้เลยค่ะ ตัวนี้ทำให้ใช้งานได้ดีขึ้นทนทาน แล้วก็สะดวกต่อการใช้งานนะคะ ตัวต่อไปก็จะเป็นชุดของเกียร์เกียร์ slow นะคะ เป็นเกียร์ฝาค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็น slow หน้าเพลานะคะ ชุดเป็นฝั่งเพลานะคะ เราไล่ไปทีละตัวนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็น เกียร์ฝากค่ะ เป็นแบบมี slow นะคะ ใส่ slow ได้ทั้งเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังนะคะ นี่นะคะ ตัวต่ำตัวสูงนะคะ เหยียบเดินหน้าถอยหลังนะคะสำหรับเกียร์ slow รุ่นนี้ค่ะ รูแกนสเตอร์ตรงนี้จะเป็นแบบ สิบเจ็ด มิลนะคะ ก็จะใช้กับรถมอเตอร์ไซค์ทั่วไป ใช้กับรถมอเตอร์ไซค์เวฟดรีมนะคะ ตัวนี้สามารถใช้ได้เลยค่ะ หรือถ้าลูกค้าใช้เป็นแกนสเตอร์ขนาด ยี่สิบ มิลนะคะ สามารถแจ้งได้ค่ะ ทางร้านจะจัดไปให้นะคะ ตัวแรกเป็นตัวเกียร์ถอยนะคะ เกียร์ฝากตัวนี้ค่ะ ต่อไปตัวนี้เป็น slow หน้าเพลานะคะ ต่อจากตัวเกียร์ฝากตัวนี้ก็จะเข้ากับที่ slow หน้าเพลาได้พอดีนะคะ มีคันโยกไปให้เรียบร้อย slow หน้าเพลาตัวนี้นะคะ ต่อจาก slow หน้าเพลาก็จะเป็นยอยค่ะ ตัวนี้เป็นยอยขนาด ยี่สิบ มิลนะคะ เข้ากับตัว slow หน้าเพลาตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นบูทแบบนี้นะคะ ขนาด ยี่สิบ มิลเหมือนกันค่ะ ลูกค้าก็สามารถไปเชื่อมนะคะ เข้ากับตัวของเพลากลางแบบนี้นะคะ เพลากลางตัวนี้เราแถมไปให้กับเพลาท้ายค่ะ ก็คือลูกค้าสามารถไปยึดน็อตสี่จุดตัวนี้เข้ากับตรงลูกเฟืองของเพลาได้ได้ได้พอดีนะคะ ตัวนี้ลูกค้าไปเชื่อมทำเป็นเพลากลางแบบนี้นะคะ สามารถยืดหยุ่นได้ค่ะ ความยาวของเพลากลางของรถแต่ละคันจะไม่เท่ากันนะคะ ลูกค้าไปติดตั้งชุดด้านหน้าก่อน แล้วก็ไปวางตำแหน่งของเพลาท้ายนะคะ แล้วค่อยตัดต่อความยาวของเพลากลางนะคะ แบบนี้ค่ะ เราจัดครบชุดไปให้แบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถนำไปประกอบเป็นรถมอเตอร์ไซค์สามล้อเกษตรได้เลยนะคะ ส่วน option อื่นๆค่ะ ถ้าลูกค้าต้องการแบบไหนพิเศษสามารถแจ้งได้นะคะ เช่น ต้องการเป็นล้อหน้ากว้างนะคะ เป็นยางแบบยางโตนะคะ ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ หรือว่าอยากจะให้แหนบรับน้ำหนักได้มากขึ้นนะคะ ของเราก็จะมีเป็นแหนบใหม่ด้วยค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่ ห้า ชั้น หก ชั้น แล้วก็ เจ็ด ชั้นนะคะ เกียร์จากเซตนี้นะคะ เป็นเกียร์แบบ slow ถ้าลูกค้าต้องการใช้วิ่งทางเรียบธรรมดา ลูกค้าไม่ไม่ต้องการใช้งานเป็นแบบ slow นะคะ ทางร้านก็จะมีเป็นเกียร์เกียร์ฝากแบบธรรมดาด้วยราคาก็จะประหยัดลงไปอีกนะคะ slow หน้าเพลาอาจจะใส่หรือจะไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ตัวนี้สามารถตัดออกได้เพื่อ save งบนะคะ ตัวนี้ ลักษณะของแป้นฝั่งเพลาแบบนี้นะคะ เราแถมไปให้กับเพลา ก็คือสามารถใช้งานกับเพลาท้ายของเราได้ตรงรุ่นพอดีค่ะ ลักษณะเป็นแบบสี่รูแบบนี้นะคะ ตัวกระทะนะคะ ในคลิปนี้เป็นแบบขอบ สิบสอง ค่ะ แต่ถ้าลูกค้าต้องการล้อใหญ่ขึ้นรับน้ำหนักได้มากขึ้นของเราก็จะมีเป็นล้อขอบ สิบสี่ นะคะ สามารถจัดไปกับยางดอกรถไถเบอร์ หกจุดศูนย์ศูนย์ ขอบ สิบสี่ ได้เช่นเดียวกันค่ะ